อร่อยนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตอนชำแหละนี่แหละ
ดู
ใช้น้ำร้อนลวก
รถไฟอ่ะ
งามไส้
ทำเหมือนปลาหลามอ่ะ อาในบ้านเราจะที่ปลาหลามจะทำอร่อย
แน่นอน
มันเหมือนสายนี่เลย
ดู
สายบิ๊กกิ้ง
ตัวนี้ไม่ต้อง
ถ่ายจากมุมสูงก่อนถ่ายจากมุมสูง ดูนี่
อย่างเดียวออกอย่างเดียว
เนี่ยโหดเลยก็มีสองคันเนี่ยสามคันเนี่ย เลิกแดกกันถูกด้วย
เอาพี่ต๋องเอาแอคคูมาดิ เอามาเปล่า
เดี๋ยวมึงแอคคูเดี๋ยวมึงก็เหยียบเบ็ดให้แอคคู
เข้า
เอารอดแล้วมั้งดิ
เยอะไปเลย
อะไรนะ
ผัดกัน
เฮ้ยตับคนละตัวเลย
สับปีกก็เดี๋ยวมันไม่ ขาด
ตับหัวเลยฮะ
ยังไม่เห็นตัวเลย
ปล่อยไปดีกว่าไหม
ลอยแล้ว
ปล่อย
ใครเนี่ยเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ปล่อยนะเดี๋ยวผมไปขาย
เขาผ่านไว้ดีแล้วเอาปลดออกไปไหม
ไอ้เหมือนนี่ ว่าอย่างไร ยังไม่ติดกินอีกเบนอ่ะ มาเลยอ่ะ ล็อกถือนะ อย่าทับปีกนะ
แล้วสับอะไรสับตูด
นี่
ตรงไหน
เอาไกลมาจะตัด
ให้ตายก็สับดีกว่า
เฮ้ยตัวใหญ่ไม่รู้หรอก
อุ้ย
มันเผินเหมือนเตฟอ่ะ
อีกแล้ว
จริง ดูมันได้กลับแล้ว ใหญ่แน่เนี่ยคันดูคันเนี่ย อีอะไรหกวะเนี่ย
ที่สี่
โอ้สี่กันแล้วแดกแล้ว
4 หรือ 5ประมาณเนี้ย
เบรกเล่าเลย <laughs>
ยอด
บิลลี่ป่ะเนี่ยนี่ก็บิลลี่ป่ะเนี่ย
ผมว่าประสิทธิภาพมันเบรกได้อีกนิดนึง
ได้กลัวมันจะปากฉีกกลัวไม่จะขาด
อ๋อ
ฉีกเบรกแดงลึก
ปากไม่เหนียวพวกเนี้ย พอแล้วพอแล้ว
เล่นให้หมดแรงดีกว่า
ใช่เอาได้ตัวนะ
พัชชาโอ้โห
ไปไถโยนทิ้งน้ำแม่งเลย
เก่งกาจ
อ้าวชิบหายเลย
เปิดขึ้น
ไอ้ลอกไม่ให้ไรหาซื้อได้คันเนี่ยไม่รู้จะซื้อที่ไหน
อ้าวใครอยากลองมั่ง
เอาเลยโถ
รอดมา
เมื่อยอ่ะ
ไม่ได้อัดตั้งนาน
เอา
เอาเลยโถ
หัดการเล่นมั่งเอาพี่ต๋องอ่ะ
อ้าวนั่งทับเบสอีกพระคุณ
เอาแล้ว
เลย
โลกอีก
เรื่อยๆพี่ต๋องเริ่มเนิบเริ่มเนิบเริ่มเนิบ
เดี๋ยวไปลาตะปูนี่
ไม่ได้ละ
เฮ้ย
ไม่ได้บึกครับพี่
ทำเลย
อัดขึ้นมา
เข็มขัดเอาเข็มขัดมา
ไม่ต้องไปลามันเลย
จับด้วย
กูจับเหล็ก
จับพี่ต๋องไว้ด้วยเดี๋ยวลงไปด้วยจับไว้จับไว้
ไอ้รอมันสอนถังพลาด
สังฆราชเนี่ยสังฆราชไม่ค่อยจะอัดเลย
ไปได้ตัวด้วย
โอ้โห เช้ามืดกี่ตัวคุณ
แต่นับได้แค่3ศพเอง
ไม่มีไม่มี
โอ้ย
ครับ
อืม
ฮัลโหล ครับ
ลาเดี๋ยวขาด
ไม่ได้ลาเลยเนี่ยกูกดขึ้น
เนี่ยอยู่เรือนี่แหละ
ลามันจะออกได้ไง
แข็ง เดี๋ยววิ่งไปเอาครึ่งชั่วโมง ไม่มีเบอร์หรือว่าอะไรหรือ
งามไส้ อือหือ
เอาละ
อื้อหือ
อยู่เรือแหละยังไม่ได้ไปเลยอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
แท็กไม่ได้วะเบรก
แล้วพี่เดี๋ยวแน่นมากเดี๋ยวแม่งคา เสียว
เสียป่ะ
อันนี้ขึ้นแล้ว
ขัดลื่น
งี้ไม่ต้องมีเมียละ เสียวได้
เดี๋ยวได้แล้วไม่ต้องใช้เมีย
อย่าระวังจับผิดเหมือนน้ำปั่นนะ
มีคำกันแล้ว
<laughs> งามไส้
โอ้
หอมพึ่ง
ยอมกูแล้ว
อาจจะเบิกหายไปเลยโคตรเกี่ยวตี
ถ้าไปสัก10 มัน
หล่นไปแล้ว ในอวนแล้วมั้ง
ก็ใส่จะ10 บาทนี่แล้ว
กว่าอะไรกว่า1 ขีด
น่าจะถึง15 16
อุ้ยห้าเนี่ยเหรอเป็น10เลยเหรอ
บาท
หายไปตัว
เรือตาย
แค่4-5 โลก็ขี้แตกนะ
เพิ่งไปขายอ่ะ คืนนึงอ่ะ
อ่า
100 โลแป๊บเดียว
เหรอ
แต่น้ำเลยตายนะ 3,000 4,000 เนี่ย
อ๋อ โลแสดงโลไม่แพง
คือนะ 40 บาท
แมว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 
5 ตัวได้แล้ว
สายต่อแล้ว
กว่านึง
มาแล้ว
ติดหางมันมามันไม่ได้
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โหงามไส้
ติดขาติดหางนี่ว่า โอ้ยกระเบนเป็นอย่างนี้นี่เอง
อุ้ย รวม10 โลอ่ะ
เดี๋ยวจมูกเดี๋ยวจมูก
ระวังหางนะไต ติดปาก ไม่เหมือนสัตว์ประหลาดเลยวะ เฮ้ยเฮ้ย ระวังหางนะ เฮ้ยเฮ้ยหลบเว้ยเฮ้ยหลบเว้ยหลบหางหาง
เฮ้ยหางไม่เท่าไหร่เราลงโดนกระดองตูดนี่
ก็นั่นเลยดูดิ
ลงใต้ตูดนู่น
ตรงไหนนะตรงไหนมัน
เงี้ยงสองเงี้ยงนี่ไง
อ๋อ